I get so caught up in the middle,
อ่ะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
thinking of drowning
แหมเป็น อี พีพิเศษนะ วันนี้นอกจากเราเมื่อก่อนเราคุยกันสองคนนี้มีแขกรับเชิญ
เออใช่
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เออกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะได้ว่าคุยข่าวเล่าหุ้นเองพิเศษจริงๆนะแต่ว่าเราต้องขอบคุณสปอนเซอร์กันเนาะ
เออ ครับ ขอบคุณต่อคุณกับ บริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนครับ
ครับผมแล้วก็สบายเทคโนโลยีครับผมจุดนี้
อ่าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับทั้ง hooninside
ครับผมเราทาง ShakeHoon นะครับผม
ครับ
นะเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า
ครับ
นะผมเชื่อว่านักลงทุนคงอยากจะรู้ว่ามุมมองนะว่า ไอ พี โอ กลับมาแล้วตัวแรกของไตรมาสสอง
อืม
นั่นคือตัวของเจ
เจดี
ดี Food
Gets too dark, oh, oh, I'll be your light.
อืม
Ooh, be your light.
เออ
ตัวนี้แบบถือว่าแบบ นะมัน กำลังจะมาแล้วว่า
เออคุณชัจจ์ปัณฑ์วิเคราะห์ตัวนี้ยังไง
อ๋อ อ๋ออย่าอย่าอย่าบอกว่าวิเคราะห์เลยฮะเดี๋ยวงานจะเข้านะครับเพราะผมไม่ใช่นักวิเคราะห์แต่พูดในมุมมองคนที่ทำวงการสื่อแล้วกันเนาะจากข้อมูลที่เรามีนะฮะก็ถือว่าตัว
อ๋อ อ่าครับผม
เจ ดี Food เนี่ยก็ถือว่าถ้ามองในเชิงปัจจัยพื้นฐานหรือว่าธุรกิจเนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่มีความน่าสนใจนะครับเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเครื่องปรุงของอาหารนะครับถ้าเรานึกภาพนะครับวันนี้เรา บริโภคนะครับอาหารต่างๆเนี่ยก็จะมีพวกเครื่องปรุงต่างๆนี่แหละเป็นตัวชูรสให้ให้มันมีความน่ากินนะครับตรงนี้แหละธุรกิจเขาคือหลักๆแบบนี้นะครับแล้วโดยการที่เขามากระจายหุ้นในครั้งนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาก็เตรียมการมาอย่างดีนะครับเอาหุ้นเข้ามากระจายให้กับนักลงทุนนะครับ
ครับผม
ไอ พี โอ ครั้งนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านหุ้น
โอ้ไม่ไม่เยอะไม่เยอะเนาะ
นะครับ ไม่เยอะมากนะครับค่อนข้าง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 ไม่เยอะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเข้าเซ็ตด้วย
โอ้
เข้าเซ็ตด้วยนะฮะตัวนี้เข้าเซ็ตด้วยแล้วก็ด้วยธุรกิจเนี่ยที่ต้องบอกว่ามันมีความน่าสนใจอยู่แล้วนะครับแล้วด้วยปริมาณหุ้นที่ไม่เยอะ
ครับผม
นะครับอย่างที่ถามว่า ไอ พี โอ กลับมาเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีที่มีความท้าทายอย่างยิ่งนะครับสำหรับหุ้น ไอ พี โอ ใหม่ๆนะครับเราก็เห็นตั้งแต่ต้นปีมานะครับก็มีทั้ง ยินดีปรีดานะครับมีทั้งเงียบเหงา
<laughs> ครับผม
ครบทุกรสชาติสำหรับตัว JDF เนี่ยต้องบอกว่า โดยมุมมองส่วนตัวนะครับที่ที่ดูจากข้อมูลในไฟลิ่งแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าด้วยปริมาณหุ้นไม่เยอะนะครับด้วยธุรกิจเองเนี่ยต้องบอกว่า
อืม
เป็น mass product นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถพูดได้นะมันเป็นความลับทางการค้า
ครับผม
ว่าในตัวลูกค้าของเขาเนี่ยแต่ต้องบอกว่า ถ้าคุณได้ยินชื่อเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนนะครับ
อืม
โดยตัวนี้เนี่ยถ้าเรามองอีกมุมนึงเนี่ยถ้าใครจำในตัวของ อาร์ บี เอฟ ได้
อ่า อาร์ บี
เอออาร์
อ่า
บี เอฟ อาร์ บี เอฟ
อ่าแต่จริงๆแล้วเราอย่าไปจับเขาเหมือนกันนะธุรกิจคล้ายๆนะครับแต่ในตัวของ อาร์ บี เอฟ เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของกลิ่น
อ๋อกิน
อ่าเป็นกลิ่นที่ปรุงแต่งเข้าไปในในในอาหารให้เราชี้ชวนอยากอยากอยากรับประทานนะครับ
อืม อืม
อืม
แต่ในตัวของ JDF เนี่ย เป็นรสชาติ
โอ
อ่า
้
อ่าใช่ไหมครับเป็นรสชาติเพราะนั้นลูกค้าเขาค่อนข้างไม่ทับลายกัน
ไม่ทับลายกัน
เออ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 
แน่นอนครับเพราะนั้นถ้าใครมองว่า อาร์ ดี เอฟ โตยังไง JDF ก็ไม่น่าจะแตกต่างกันในมุมนี้นะครับเพราะนั้นก็ลองติดตามกันดูนะครับสำหรับในตัวของ
อื ม
JDF นะครับซึ่งก็ระหว่างที่เราถ่ายทำอยู่เนี่ยก็น่าจะยังไม่ได้เข้าเทรดนะครับก็คงจะเร็วๆนี้แหละนะครับภายในภายใน เร็วๆนี้ที่เขาจะจะเข้ามาทำการซื้อขายนะครับก็ก็น่าสนใจนะครับถ้าใครติดตามดูข้อมูลนะครับแล้วปริมาณหุ้นที่กระจายเนี่ยถือว่า
อืม
กำลังดีนะครับไม่เยอะมากนะครับก็ไม่น่าจะหนัก นะครับ
คุณชัจจ์ปัณฑ์ประเมินยังไงนะวันแรกของ JDF เข้าซื้อขายเข้าเทรดเนี่ยมันจะ วูบวาบวูบวาบหรือว่าจะเกิดอาการพิศวงงงงวยไหมตรงจุดนี้
อ๋อ
เอ๊ะเดี๋ยวนะต้องก่อนก่อนจะเขาเห็นเขาหาว่าใครเป็นคนทำ
เออ
อืม
เอฟ เอเอฟ
เออ
เอ เป็นใครเนี่ย
อ่า เอฟ เอ อันนี้เป็นน่าจะเป็นอ่า Capital One อ่า
คุณเอกจักร
Capital One ของเอกจักรของในเครือโกเบก
คุณเอกจักรเออ ครับ
โอ
นะครับอ่าอัน้นี้ก็ก็ก็ต้องลองไปดูกันดูแล้วกัน
พิจารณากัน
นะฮะแต่ต้องบอกว่าไอ้ไอ้คันจะบอกว่ามันจะพุ่งกระฉูดหรือว่าจะยังไงเนี่ยก็คงคงไปบอกตรงนั้นไม่ได้นะครับ
อืม
แต่แต่ในมุมมองเราคงต้องไปดูที่ fundamental ของเขาอันนี้ให้มองในธุรกิจ
อ่าครับผม
นะครับอย่าเพิ่งไปมองว่าวันแรกที่มีการซื้อขายเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเพราะเราก็เข้าใจอยู่แล้ว หุ้นที่เทรดกันใน ไอ พี โอ วันแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเก็งกำไร
อืม
นะครับเพราะนั้นคงจะไม่ได้มองกันถึงปัจจัยพื้นฐานนะครับแต่ถ้าสำหรับท่านนักลงทุนหรือว่าท่านผู้ฟังรายการนะครับสนใจจริงๆเนี่ยควรจะไปดูศึกษาข้อมูลเขา
อืม อ่าน filing เนาะพูดง่าย
ได้แน่นอนครับอ่านไฟเรื่องให้เข้าใจดูปัจจัยจุดเด่นนะครับแล้วก็อย่าลืมดูความเสี่ยงด้วย
ๆโอ้ดูจุดจุดกำเนิดของเขาเป็นยังไงเขา
เพราะ ใช่ใช่ไหม
raise fund ยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แล้วก็ที่สำคัญนะครับทุกธุรกิจมันมี จุดแข็งแล้วก็มีทั้งความเสี่ยงนะครับการลงทุนหมดเพราะฉะนั้นเราต้องมาประเมินกันว่า
อืม
สิ่งที่เขามีนะครับที่เขานำเสนอมาเนี่ยกับกับความเสี่ยงที่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เนี่ยอย่างไหนมันมีน้ำหนักมากกว่ากันนะครับแล้วเราก็ค่อยตัดสินใจที่จะเข้าไปลงทุนนะครับอันนี้ก็ฝากไว้
อืม คุณชัจจ์ปัณฑ์คิดว่ามันจะ popular หรือว่า hot เหมือนกับ อาร์ บี เอฟ ไหม เจ ดี Food เนี่ย
โดยส่วนตัวเชื่อนะครับเชื่อว่าเขาน่าจะ popular ได้แบบ อาร์ บี เอฟ แต่ไม่ได้บอกว่าวันแรกนะฮะอันนี้อาจจะไม่ไม่เทียบเคียงตรงนั้นกันไม่ได้แต่ด้วยธุรกิจถ้ามองแบบนี้นะฮะผมว่าความน่าสนใจในตัวธุรกิจเขาน่าสนใจจริงๆนะครับเพราะมันอยู่กับชีวิตประจำวันของเรา
อ่า อืม
มันต้องเราต้องกินอ่ะมันต้องบริโภคนะฮะเพราะนั้น
เออ
เรื่องรสเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเราก็คงไม่อยากกินอาหารที่มันไม่มีรสชาติอยู่แล้วในนี้เป็นเขาก็มีการและที่สำคัญจุดหนึ่งก็ต้องบอกว่าเขาเขามีทีม อาร์ แอนด์ ดี ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะฮะเขามีการเอามีการคิดค้นสูตรต่างๆเนี่ยซึ่งก็เป็นเป็นเป็นลิขสิทธิ์ตัวเลย
อืม
นะครับของของแต่ละผลิตภัณฑ์เลยรสชาติเนี่ยจะจะชัดเจน ไม่เปลี่ยน
อืม
อืม
นะครับเพราะนั้นต้องบอกเลยลูกค้าเขาเองเนี่ยรายใหญ่ๆทั้งนั้น
โอ้โห
ต้องเสริมนิดนึงนะตอนที่เคยคุยกับพี่รัตนาเนี่ยแกก็บอกว่าการเติบโตของเขาเนี่ยมันจะเติบโตได้จากอัตราการบริโภคในประเทศด้วย
ครับ อืมใช่
นะอย่างสมมติอ่ะพูดเลยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอ่ะถ้าเกิดมันโตเนี่ยมันก็จะโตตามล้อไปกับตัวธุรกิจเขาด้วย
อืม
อืมใช่ใช่อันนี้ใช่
มันก็ดูง่ายๆนะถ้าเกิดนักลงทุนหน้าใหม่มามาเล่นตัวนี้นะก็มันเป็นโตยังไงอ๋อก็โตล้อกับการเติบโตของการบริโภคด้วย
อืม ใช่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 ครับ
นะ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณชัจจ์ปัณฑ์ให้แห่ง StockFocus ต่อหุ้น เจ ดี Food นะผมว่าเป็นน้องใหม่นะว่าจะเจริญงอกงามตามรอย อาร์ บี เอฟ หรือไม่เป็นที่น่าสนใจและน่าติดตามกันต่อไปครับผม
อี พี นี้ต้องขอขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับจะเป็นอย่างไรต่อไปพบกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
Dark, oh, oh, I'll be your light. Be your light. I'll be your light.